จากความร่วมมือของสองมิตรประเทศที่มีสายสัมพันธ์ร่วมกันมายาวนาน วันนี้จะร่วมสร้างมิติใหม่ของการเดินทางเชื่อมสองแผ่นดิน ด้วยรถไฟความเร็วสูง น้ำหนึ่งใจเดียว ทุกเรื่องราบรื่น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินหน้าเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของรถไฟไทย พัฒนารถไฟความเร็วสูง เชื่อมต่อไทยจีน และอาเซียนเป็นหนึ่งเดียว เปิดเส้นทางสายใหม่ เชื่อมโยงเศรษฐกิจการค้าโลก เกิดเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพมหานครหนองคาย แบ่งการดำเนินงานเป็น2ระยะคือ ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ใช้งบประมาณการก่อสร้างทั้งหมด 179,412.21 ล้านบาท ระยะทาง 253 กิโลเมตร และระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาหนองคาย ระยะทาง 354.5 กิโลเมตร ซึ่งการดำเนินงานฝ่ายไทยรับภาระการลงทุนโครงการทั้งหมด และดำเนินการก่อสร้างงานโยธา ส่วนฝ่ายจีนรับผิดชอบงานออกแบบ และควบคุมการก่อสร้างงานโยธา งานระบบรถไฟความเร็วสูง และฝึกอบรมบุคลากร โครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ได้แบ่งงานโยธาออกเป็น 14 สัญญา ขณะนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ 1 สัญญา อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 1 สัญญา รอลงนาม 9 สัญญา อยู่ระหว่างประกาศผู้ชนะการประกวดราคา 2 สัญญา และรอดำเนินการร่วมกับโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบิน 1 สัญญา เพื่อให้การดำเนินงานสำเร็จเป็นรูปธรรม นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้เร่งรัดการก่อสร้างโครงการ และได้ข้อตกลงในสัญญาที่ 2.3 งานระบบราง ระบบไฟฟ้าและเครื่องกล รวมทั้งจัดหาขบวนรถไฟ และจัดฝึกอบรมบุคลากร วงเงิน 50,633 ล้าน5แสนบาท โดยมีขอบเขตดังนี้ งานออกแบบ จัดหา ติดตั้งระบบรถไฟความเร็วสูง เช่น ระบบอาณัติสัญญาณ ระบบสื่อสาร ระบบตั๋วโดยสาร ระบบไฟฟ้าและเครื่องกล งานออกแบบ จัดหาขบวนรถไฟ งานฝึกอบรมบุคลากรเพื่อการเดินรถและซ่อมบำรุง งานถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง อีกไม่นานเกินรอ เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการเดินทาง ด้วยรถไฟความเร็วสูง สามารถทำความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา เพียง 1 ชั่วโมง 30 นาที โครงการนี้จะเป็นการยกระดับมาตรฐานรถไฟไทย ให้ก้าวไกล กระจายรายได้ นำความเจริญสู่ท้องถิ่น นอกจากนี้ยังทำให้บุคลากรของประเทศไทยได้รับความรู้และเทคโนโลยีระบบรางจากจีน ต่อยอดองค์ความรู้ต่อไปในอนาคต และยังเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เชื่อมโยงไทยจีนและเอเชียให้เป็นหนึ่งเดียว สู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยวแห่งใหม่ของโลกต่อไป